สำหรับผม Masterbuilt ก็จะแบบ Personal อ่ะแต่ละ Builder ก็จะมี character ของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่โอ๊ตจะให้ผมทั้งสองตัว
เฮ้ย ให้ยืมได้เฮ้ย ของลูกค้า สวัสดีครับ Guitar Coach Shop นะฮะวันนี้ไม่เหงาแล้ว
ครับ
ปกติผมจะรีวิวคนเดียว
ครับ
ก็เล่นอยู่คนเดียวเหงา วันนี้ก็เลยชวนน้องชาย Ta Woraseth
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับ
วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรครับที่คุยกันไว้
น่าจะเป็นเรื่องไอ้ที่มอรังสิตใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อ Fender
Fender ด้วยที่ร้านเรา Guitar Coach Shop เนี่ย
ครับ
ขายพวก Fender หรืออะไรเงี้ย
ครับ
กีตาร์ high-end เยอะ
ครับ
ก็เลยมีคำถามไอ้ Fender Custom Shop กับ Masterbuilt มันต่างกันยังไง
อ่า
คอดำคอขาวต่างกันยังไง
ครับ
Big Head Small Head ต่างกันยังไงใช่ป่ะเราก็เลยถ้าผมเล่นคนเดียวนี่มันก็
ครับ
ดูนะก็เลยชวนตะมาเพราะว่าอย่างตะกับผมก็เราสนิทกันคุยกันบ่อยอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ ชอบ Fender เหมือนกัน
ครับ
คือบอกได้เลยว่าเป็นแบบ Big Head Lover เลย
หัวใหญ่อยู่นะ
หัวใหญ่
ครับ หัวโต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 ไม่ใช่หัวใหญ่ไม่ใช่หัวใหญ่
หัวโตโอเค ทีนี้ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ตะลองเล่น
ครับ
คือตัวเนี้ย Fender Custom Shop Limited Edition 69 Body เป็น Alder นะครับ
ครับ
อันนี้เป็น Used Guitar นะครับ Pick Up เป็น Hand Wire 69 Hand Wire 69 นี่ตาว่ามันเป็นยังไงครับ จากที่เคยลอง
มันก็สไตล์มันก็มีความใกล้เคียงกับ 69 จริงๆอะนะครับ มันก็จะแบบมีหัวเสียงที่ใหญ่ แต่ว่ามันก็จะมีประกายของมันอยู่ด้วยเยอะมากเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะ ผมลองแล้วแบบรู้สึกแบบว่าดีดแล้วมันใช่ทุกตัวเลย
โอเค ทีนี้ผมถามก่อนว่าหัวโตหัวเล็กอะความรู้สึกต้ามันต่างกันยังไง
มันพูด
ซาวอะ ไม่เอาความเท่นะเอาซาว
ก็ซาวผมว่าถ้าเกิดปี 6 ต้นๆหรือ 59 อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็น original เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเสียงมันก็ใหญ่ เสียงมันจะใหญ่ body มันจะใหญ่ แต่หัวโน้ตมันจะเหมือนมันจะไม่ใหญ่
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าหัวโตเนี่ย มันจะมีหัวเสียงที่ใหญ่ มันจะมีเนื้อมากกว่าหน่อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนพี่ก็ซื้อตะของตะมีของตะตัวหนึ่งใช่ไหม 667 ก็เหมือนกันคือชอบหัวโตที่ว่าหัวโน้ตอ่ะมันจะรู้เรื่องกว่ามันจะชัดกว่าตัวหัวเล็ก
ครับ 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 ตัวนี้ดีมากแล้วก็ คนที่ดูอยู่นะครับ ไม่ต้องดูแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้อแล้วฮะ
เฮ้ยใจเย็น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 เล่นก่อนเล่นก่อนเดี๋ยวเปรียบเทียบหลายๆตัวก่อนวันนี้เราก็จะเปรียบเทียบระหว่างแน่นอนมี Fender Custom Shop มีเดี๋ยวให้ตะเล่น Masterbuilt ครับอันนี้ผมไม่เล่นเพราะว่าเดี๋ยวมัน set up อะไรยาวก็คือให้ตะเล่นไปเลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนคอยดูแลเองอ่ะโอเคเล่นให้ดูหนะครับก็คือเอางี้เดี๋ยวเราเริ่มจากเสียง
ครับ โอเค
clean นะตะเล่นไปเรื่อยๆก่อนอ่ะเล่นเลยครับ
ได้ได้
เป็นไงบ้าง
<laughs> ไม่ต้อง
รักเลย
ไม่ต้องพูดกันเลยแบบรู้เลยว่าแบบดีมากแบบ
ตอนที่ชวนแต่ตะมารู้เลยเล่นตัวเนี้ยต้องชอบแน่นอนเพราะว่าเรารู้แล้วว่าตาชอบแบบนี้ ลองสับแบบเป็น funky ให้ดูสักนิดนึง
ได้เลยครับ
เดี๋ยวลองเสียง overdrive ให้ฟังหน่อยครับ ปรับไปแล้วครับ
ตามที่พี่ปรับเลยคราวนี้ผมรู้สึกว่ามันดีแล้ว
โอเค อ๋อโอเค
มันดีแล้วมันดีแล้ว
ลองเล่น เสียงเป็นไงบ้าง
ก็เลยบอกไงว่าตัวนี้ของผม <laughs> เสียงดี
โอ้โหแม่ง
เสียงดี
มันเจอกับ overdrive แม่งก็
โอ้โห
ไม่ยอมใครเลยหัวโต
สบายเลยอ่ะทั้งประกายทั้งแบบ
ปลายมันมีเสียงแบบ
แบบโหแม่ง
ใช่ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียงแตกเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราบอกตะกี้ใช้ Ibanez Tube Screamer TX9 นี่เป็น
ครับ
original นะที่เหยียบตะกี้นี่ก็เป็น
ครับ
Ibanez เอ้ยไม่ Ibanez โทษ
เอ้ย JS
JS Andy Timmons
ครับ
อันนี้ของเก่าเป็นของตาผมขอซื้อมาเอามาใช้อัดรีวิวโอเคเชิญครับ
อ่า
โอ้โหเป็นไงบ้างล็อกได้ไหมเอาจริง
โอ้โหสบาย
คนถามผมชอบถามว่าอ่ะปรับก่อน
ขอ ขออีกสักที
เยี่ยมครับโอ้ผมอ่ะเป็นแอดมินด้วยใช่ไหมก็ชอบโดนคำถามว่าจารย์ครับ single coil มันพอเหรอล็อกอะไรจริงมันเกี่ยวอ่ะใช่มันเกี่ยวที่การปรับ
เออ เออ
sound effect ของเราวิธีการเล่นด้วยถ้าดุดันมันก็อยู่ที่เราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตัวนี้ก็
ก็เป็นของผมแล้วฮะขอบคุณขอบคุณ
<laughs> ใจเย็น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 ตัวต่อไปเดี๋ยวผมให้ลองเทียบกันตัวต่อไปตัวนี้ก็เป็น Masterbuilt นะครับ
ครับ
เป็น Masterbuilt Strat 55 เราเคยได้ยินแต่ 54 ตัวนี้มันเป็น
ครับ
Masterbuilt 55 ตาเคยลองไหม55 จริง
เหมือนจะเคยลองนะครับเหมือนจะ
อ๋อ
ไม่ชัวร์100%แต่ body เป็น ash ใช่ไหมฮะตัวนี้
Alder ครับ
ตัวนี้เป็น alder โอ้
Alder แล้วก็ปกติเลยเป็นคอเป็นเมเปิลนะครับ
ครับ
แต่ปิกอัพตัวนี้มันเป็น 50 Custom Shop
อ่า
ใช่เป็น 50 คนทำชื่อ Levi Perry
ครับ
คนนี้จริงๆกำลังมาแรงเลยนะตารู้จักปะ
ครับ ไม่ ผม ไม่ได้ตามเออใช่ใช่ใช่ไม่ได้ตาม
ไม่ค่อยได้ตาม Masterbuilt ก็เราก็รู้จักแบบพวก Senior พวก Todd Krause อะไรเงี้ย John Cruz ใช่ไหมอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับเจสันสมิธ
เจสันสมิธ
อ่า
คนเนี้ยเราว่าแม่งมาแรงแน่นอนเพราะว่ามันทำงาน
อืม
relic ดี
ครับ
แล้วก็น้ำหนักคือการคัดไม้หรืออะไรเงี้ยดีมากๆเลย
ดูสวยงามนะ
สวยดูดิสี วิธีการทำสีอะเรามีทอดเขาอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ก็สีแบบเป็นอย่างนี้เลย
อืม
งานเงินอะไรดีเลย อีกหน่อยน่าจะดังเอาถามตะเรื่องนี้ก่อนมีคนอยากรู้ว่าในความคิดตะนะเอา
ครับ
ตามสบาย Master Build กับ
ครับ
Custom Shop อะความรู้สึกตะมันต่างกันยังไงครับ
สำหรับผม Master Build ก็จะแบบ Personal อ่ะแต่ละ Builder ก็จะมี character ของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกัน ในแต่ละปีนั้นๆอ่ะ Builder ของแต่ละคนเขาก็จะ มีงาน relic มีเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง
อ่า
แล้วก็โทนเสียงในการที่จะคัดไม้ต่างๆเนี่ยก็จะ
เฉพาะตัว
เฉพาะตัวซึ่งเอาจริงๆแล้วคือกีตาร์มันจะเรียกว่ายังไงดีคือแต่ละตัวมันยังไงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่า body เสียงใน
อืม
builder แต่ละคนน่ะเขาก็จะมีผมว่าเขาน่าจะค่อนข้างที่จะเลือก matching พิถีพิถันมากกว่า เพราะว่าอย่างเช่นปิกอัพอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะลองเป็น10 10คู่เลยก็ได้ เพราะว่าเขาทำคนเดียวนี่ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเอามาลองเฮ้ยอันนี้มัน
อ่าอ่า
work กับ body อันนี้ไหมเอ้ยอันนี้อะไรตัวนี้มันเข้ากับอันนี้หรือเปล่ามันออกมาเป็นเสียงแบบที่เขาต้องการหรือเปล่าอะไรเงี้ยการที่เขาเริ่มทำคอขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกเลยคือเขาคงได้ลองจาก original มาเยอะแล้วอะการทำปีนั้นๆมันก็จะอ้างอิง
อืม
ไอตัว original ที่เขาอาจจะเคยศึกษามาหรือว่าเคยจับมาแล้วก็รังสรรค์อาจจะอย่าง fret บางทีมันอาจจะแบบเตี้ยไปสำหรับบางคนสำหรับ original หรือว่าแบบ custom shop ที่ทำเหมือนปีนั้นๆเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวเนี้ยพอมันเป็น
อืม
Master Builder เขาอาจจะแก้ไขตรงจุดนั้นอย่างเช่น radius ปกติอาจจะเป็น 7.25 อาจจะเป็น 9.5 หรือว่าเป็น
อ๋อก็เป็น 9.5 หรือเป็น compound
compound หรือว่า fret อาจจะใหญ่ขึ้นเพื่อให้เราสะดวกสบายในการเล่นมากขึ้นอย่างเงี้ย
อ่ะ มันพูดถึงมันก็ตอบไม่ได้อะว่าอะไรดีกว่ากันถูกป่ะเพราะว่าอย่างพี่อะพี่ก็ลองมาเยอะเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออมันก็บางทีเราก็ชอบ
ใช่
custom shop ธรรมดามากกว่า Masterbuilt อะไรเงี้ยแต่ม
ครับครับ
ันคือเป็นเรื่องของศิลปะเราชอบคนนี้สมมติเราชอบทอดเขางานทอดเขาบางทีเราก็ยอมที่จะเสียตรงนั้นไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตะเล่นเลยเอาเสียง
ใช่ ครับ
clean หน่อยครับ
โอเค
เป็นไงบ้าง
<laughs> ดีนะดีนะเสียงใหญ่มากเลย อันนี้รู้สึกผมจะรู้สึกว่ากลางมันจะแบบ มาแบบบึ้มเลยอ่ะ
กลางบึกครับ
ตัวนู้น
ตัวสีขาว
ตัวไหนนะตัวสีขาวจะรู้สึกว่าแบบมีความ scoop mid เล็กๆมันจะมีแบบหัวที่ใหญ่มากแล้วก็ตรงกลางก็จะแบบ
สกู๊ปมิดหน่อย
scoop mid หน่อยแล้วก็มีประกายแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นลำมันเลยเป็นแท่งมาเลย
ลอง overdrive หน่อยเหยียบเลย เป็นไงโดนกับ overdrive เป็นไงบ้าง
โอ้โหดีเหมือนกันพี่มันจะรู้สึกว่าตัวเนี้ย ย่านมันครบมากเลยอ่ะมันครบแบบ ประกายแหลมมันก็ออกมาแบบที่คิดไว้แล้วก็เล่นง่ายมากสำหรับผมกีตาร์ที่มันสองตัวเนี่ยเล่นง่ายทั้งคู่ซึ่ง
เล่น
ผม ในฐานะคนเล่นเนี่ยต้องการกีตาร์ที่มัน
เล่นง่าย
เล่นง่ายอ่ะไม่ได้รู้สึกแบบว่าลำบากมากในการเล่น touching แบบ fret อันนี้มันดูเหมือนแบบ6105มัน
ใช่ครับ6105 โอ้เก่งมาก
เออ
fret เล็กใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มัน fret มันเล็กเล่นเล่นแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยถ้า
แต่ว่าก็ไม่ได้จัมโบ้แบบรู้สึกว่าจัมโบ้เพราะว่าอย่าง Masterbuilt บางตัวก็อาจจะจัมโบ้เลยอะไรเงี้ย
ใช่
อย่าง Oxnoy เงี้ยตัวไอ้ Custom Shop
68เหรอ68ใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนั้น
อันนั้นน่าจะ6,100
ใช่อันนั้นเขาก็ใส่แบบ
แต่พี่เคยลองพี่ชอบนะ 6,100
ครับ ผมก็ชอบ
หมายถึงว่าคิดเหมือนกันว่าเนี่ย Fender ที่มีอยู่ถ้าสมมติมีโอกาสได้เปลี่ยน fret จะเปลี่ยนเบอร์นี่แหละ6,100
ครับ
รู้สึกว่า6105ก็ดีแต่รู้สึกว่าเล็กไป
อ่าก็จะ Scott Henderson Stevie Ray Vaughan อะไรเงี้ย
ใช่เหรอ อ๋อเขาใช้เบอร์นี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ 6,100
อ๋อโอเคอ่ะ
เขา ใช้เบอร์ใหญ่หน่อย
ลองเสียงแตก distortion ซะหน่อยอ่ะ
อาจจะไม่ค่อยถูกแนวเท่าไหร่
อะไรนะ
สำหรับกีตาร์
ก็ไม่เหมือนกันเสียงพี่ไม่ตอนพี่อะเวลาฟังพี่จริงๆเป็นคนดีดเองไม่ค่อยรู้พอฟังปุ๊บมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่ใช่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าประกายมันจะ ออกมาน้อยกว่าตัวนู้น
อืม
ในความรู้สึกผมนะครับมันจะมีความรู้สึกว่ามันเท่ากันอะโน้ตทุกโน้ตมันจะเท่ากันเวลาเค้นมันจะมีความเท่ากัน
อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
กว่าตัวตะกี้
อ่าอ่า
อันนี้มันคือแบบ ต่อให้เป็น high gain อย่างเงี้ยมันจะรู้สึกแบบ มันจะมีความแบบเท่ากันของมันอะ
อ่าเข้าใจ
ถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง วันนี้ก็ถือว่าเราเอาง่ายๆเราได้มาฟังเสียงของ Fender Custom Shop กับ Fender Master Build
ครับ Master Build ครับ
สรุปอีกที
พี่โอ๊ตจะให้ผมทั้งสองตัว
เฮ้ย ให้ยืมได้เอ้ยของลูกค้าฝากขาย
อืม
ให้ตะเล่นแบบให้ฟังก็ถือว่ามันก็มีความแตกต่างแต่ว่าสัมผัสอะผมบอกให้แล้วว่าสัมผัสไม่ต้องเล่นเองถูกป่ะ
ครับ ครับ ใช่
คือจะบอกว่าตัวนี้สัมผัสดีไหมคือไอ้มันดีอยู่แล้วแต่ว่ามันจริงๆเราอยู่ที่เราชอบแค่ไหนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่าแต่ละตัวควรมาลองด้วยตัวเอง
ครับ
จะดีที่สุดนะแต่ว่าถ้าเกิด
ไม่สะดวก
ไม่สะดวกก็สามารถติดต่อที่พี่โอ๊ตได้พี่โอ๊ตเขาก็จะช่ำชองทางหนีทีไล่นู่นนั่นนี่
ก็ ไม่ใช่อย่าบอกว่าทางดีที่ไล่
ไม่ใช่ทาง อ๋อ
กีตาร์ทางกีตาร์
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
ทางกีตาร์ประมาณนั้น
เออ ครับ
สำหรับเทปนี้ก็ขอบคุณจันตะมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณจารย์โอ๊ตด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ